ขึ้นใหม่ละ รอบนี้มันบันทึกไปที่แกลเลอรี่นะครับ จะได้ไปตัดคลิปง่ายๆหน่อย ไม่ต้องมานั่งอัดนะครับ รอบเดียวจบนะ มาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดติดตาม กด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 ให้ด้วยนะครับ ผมกดไลค์กดกดไปเถอะนะครับ น่าจะไม่มีคนดูนะ เวลานี้ก็ เที่ยงคืนละนะครับ น่าจะไม่มีละนะครับ ไม่ค่อยได้ stream ด้วยดิ นะครับ อืม น่าจะไม่ค่อยมีคนละ โทรศัพท์เครื่อง โทรศัพท์เครื่องนี้ stream มัน lag ๆ ไม่เหมือนเครื่องเก่าผมเลย เครื่องเก่าผมไม่ค่อย lag ตัวเลือกโหมดปกติ โหมดข้อมูลน้อยแล้วกัน ให้มันแบบไม่ lag เท่าไหร่ ให้ภาพมันต่ำเลย low low grade หน่อย แม่ง lag เหมือนเดิม อุตส่าห์ผมยังไม่ได้อัพเวลเลย เอาเวลดิ เวลหกสิบไป ต้องเวลสี่ด้วยถึงจะปลดล็อก โอเค โอเค เวลสี่ก็เวลสี่ มัน lag กว่าเดิมหรือเปล่าวะ หรือต้องเปิดโหมดคุณภาพสูงมาถึงจะไม่ lag วะ มา เปิดแบบคมชัด เอช ดี lag เหมือนเดิม <laughs> มา เราเปิดอุตาจวงกันเลยดีกว่าครับทุกคน ตู้ step up นะ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ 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 ต้องอันนี้ อันนี้ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวเปิดห้าเพชรล้างดวงแม่งก่อน ไป เปิดล้างเกลือก่อน ไอ้เหี้ยไม่ใช่ออกนะ ปั๊บ ไม่ออกกูว่าแล้ว ออกยากนะ ดวงไม่ดีจริงแม่งไม่ออกนะ ตู้เนี่ย เจ็ดสิบเอ็ด อีกนิดเดียว เราจะได้ตั๋วดำกันละนะครับ ตั๋วดำ เปิดอุตาได้ป่าวะ ตั๋วดำ น่าจะเปิดได้ละมั้ง ตั๋วดำนะ เปิดอุตา ช่างมัน เดี๋ยวเรามาเปิดตู้นี้กัน มารอบแรกครับ กดไปเลย กดไปเลย ทำกลางคนดู ศูนย์คน ช่างมัน โนสน โนแคร์ เปิดหมด ไม่สนลูกใคร ภูฟ้า กูว่าแล้ว ภูฟ้า ภูธรรมดาแม่งไม่มาแน่เลยรอบเนี้ย กูว่าข้ามไปเลย เปิดสักนิดหน่อยนะ ให้มันเหลือประมาณ สามพันห้าร้อย นะ เก็บไว้เปิด อี เอ็กซ์ หรือไว้ตัวใหม่รีวิวลงวงรีวิวกันบ้างนะ เออ ไม่ก็เหลือ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย นะครับ ไม่อยากทุ่มทุนเยอะขนาดนั้น อยากให้ได้เวลแปดสิบมาเล่นนะ เออ ไม่ได้อยากได้แบบเวลร้อยอ่ะ อยากได้แบบเวลแปดสิบ อยากได้เวลร้อยก็ดีนะ ภายในงบอ่ะ เหลือสักสามพันแปดร้อยเนี้ย ไว้เปิดตัวใหม่ไว้รีวิวสักหน่อย เออ เวล โอ้โห ครบสิบสี่เฮ้ย แต่ภู ภูฟ้าชัวร์เลย นั่นไง กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ย ไม่มีลุ้นละ ภูฟ้า เปิดอีก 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 เปิดหมดไม่สนลูกใคร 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 ข้าม ข้ามแม่งเลยดูทรงแล้ว อื้อหือ ยังมาให้หนึ่งตัว ข้ามไป คอโคไดเอ้ย ตัวกระหลอกกระจอกงอกง่อยฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแป๊บนึงว่ามันมาหรือยัง ดูแป๊บนึง ว่าเสียงอะได้หรือเปล่านะ เออ ค้นหาดิ ช่องกูอยู่ไหนวะ อ่ะ มาเจอช่องเต็งละ เหี้ย เดี๋ยวมันช่องใครไม่รู้ นี่ไง เจอละช่องเต็ง ดูดิเสียงใช้ได้เปล่า เสียงโอเคป่าวะทุ่มทุนเยอะขนาดนั้นอยากให้ได้เวลแปดสิบมาเล่นนะ นี่โอ้โหครบสิบสี่เฮ้ยจะไปฟูฟ้าชัวร์เลยนั่นไงกูว่าแล้วเปิดไม่สนลูกใครเปิดหมดไม่สนลูกใครเปิดหมดไม่สนลูกใครข้ามแม่งแหลกว่ะนี่เสียงกูเบาด้วยประเด็น ทำไมเสียงกูเบายังวะ มาต่อ ไม่เหมือนอัดคลิปเลย เนี่ย ได้ชื่อคลิปละ เปิด One Piece Bounty Rush เปิดตู้อูตะ เพิ่มอีกห้าร้อยเพชรท่ามกลางคนดูกลาง stream ท่ามกลางคนดูศูนย์คน โอ้ธงดำไม่ใช่ ลุ้นดิภูแดงวะ ครบสิบสี่เฮ้ยทำไมดวงกูเกลือจังวะวันเนี้ย เฮ้ยภูแดงได้อยู่แต่ทำไมดวงผมเกลือจังวะ แม่งดวงอย่างเกลือเลยอะ เอาไม้ใกล้ปากหน่อยดิอุซบ skip ไป โอ้ไม่มาด้วยประเด็นเนี่ยเออจะธงทองทำไมวะ ทำไมมันเกลือจังวะรู้สึกเกลือเหมือนเกลือกว่ารอบแรกอีกแล้วเนี่ย ฮะ นี่ดูคลิปปะทำไมรู้สึกเหมือนเกลือกว่ารอบแรกอีกวะ เหลือสามพันแปดแล้วเนี่ย กล่องสมบัติอีกแล้วภูแดงกบสามสองภูทองโอ้ภูฟ้าเยอะภูทองนี่ออกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์การันตี นะ หรือกูคิดเองไม่รู้เอ้ยอูตามาแล้ว อ่าเวลเจ็ดสิบแล้วเวลเจ็ดสิบแล้วมาเฉยอูตา ไม่ใช่สเน็กแมนด้วยนะเมื่อกี้บาวแมนนะคิดว่าจะไม่มามาอีกตัวไปอูตา อีกตัวไปอีกตัวไปปิดงบอีกตัว ขออีกตัว ขออีกตัว ขออีกตัวในเต็ปนี้ขออีกตัว ขออีกตัวหมัด ขออีกตัวโอ้โหวิ่ง หมัดหมัดอีกตัวหมัดอีกตัววิ่งอีกแล้วไอ้เหี้ยหมัดอีกตัวโอ้โหไม่มา เอ้ยมาตัวเดียว ขาดตัวเดียวเองตา มาเหอะจะได้ตัวดำอยู่แล้วกูเปิดมึงจนได้ตัวดำอยู่แล้วรู้ไหมมันใช้เยอะนะตัวดำนี้เจ็ดร้อยห้าสิบเพชรหรือเปล่าวะตัวดำถ้าตัวดำนี่คือเปิดมึงเกลือมากเลยนะ มันสิบห้ารอบสิบห้ารอบห้าห้าคูณสิบห้าเท่าไหร่วะห้าคูณสิบเป็นห้าสิบห้าร้อยแล้ว โอ้โหสิบรอบก็ห้าร้อยแล้วนะเกินห้าร้อยแล้วตอนนี้อุตะห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ หกร้อย หกร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยเออเจ็ดร้อยห้าสิบถูกแล้วนะเออการันตีโอ้โหครบสิบสี่แม่งไม่มีลุ้นเลยว่ะดวงกูเกลือจังวะแต่ยังดีนะอุตะแม่งมาอยู่อ่ะอืม แล้วมาแบบไม่ใช่สเน็กแมนด้วยไงประเด็นอะมาแบบตกใจอะ มันอาจจะแหลกๆหน่อยนะทุกคนนะขออภัยด้วยนะโทรศัพท์เครื่องนี้แม่งกากไม่เหมือนเครื่องเก่าผม vivo นะเครื่องเก่าดีอยู่นะครับ อืมเงียบกริบไอ้สัส ถามจริง กี่เพชรแล้วเนี่ยหกร้อยเพชรแล้วนะ หกร้อยเพชรปาเข้าไปแล้วได้อูตายังไม่ถึงเวลแปดสิบเลยประเด็น คือมึงจะให้กูเกลืออะไรขนาดนั้นนะเปิดตี้มา ภูแดงเอ้ยภูแดงโอ้ยภูทองด้วยดิประเด็นคือภูทองด้วยแต่มันจะมาหรือเปล่าครบยี่สิบเจ็ด เปิดมา ขออุตะนะสี่ดาวตัวอื่นไม่เอา no สน no care สี่ดาวตัวอื่นไม่เอา เปิดหมดไม่สนลูกใคร สนใจแต่อุตะ เปิดหมดไม่สนลูกใคร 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 อย่าบอกนะ ไม่มาเลยอ่ะธงทองภูทอง หมับเข้าให้ โอ้โหซันจิสเตลแบ็กมาแล้วก็ อ่า ตัวเนี้ยชื่ออะไรวะ ลืมชื่อมันแล้วว่ะไม่ได้ดูวันพีซนานดองไงช่วงนี้ดองเนี่ย เดี๋ยวไปปรับภาพต่ำกันเครื่องเครื่องกูร้อนด้วย เครื่องร้อนด้วยประเด็น นี่ ปรับภาพกากๆแล้วกัน ภาพระดับกลางแล้วกัน มาต่อ บอกแล้วเปิดหมดไม่สนลูกใครตัวดำเปิดอะไรวะ เปิดอุตาไม่ได้ใช่ไหมตัวดำเนี่ย ตัวดำเปิดอะไรวะ น่าจะเปิดตู้พวกเนี้ย ตู้คาเวนดิส นี่ไงว่าละ ตู้คาเวนดิสกับดอนชิงเจา สนาวเหมาเหย่งฉงเฉงฉงเสาเก่าหลิงกงนะ อืม โอเค ดูตากันต่อ มาครบ step แล้วนะเนี่ย รอบรอบ step มาแล้วนะเนี่ย รอบที่ห้าแล้วเนี่ย จะมาไหมอุตะมาให้กูเหอะมา อืม มาเถอะ ไม่มีกล่องสมบัติเลย นามิขโมยหมดแล้ว ภูแดงครบสิบสี่ภูทอง เออภูแดงธงแดง กูพูดผิดที่เหี้ยพูดภูแดงแม่งมาภูแดงจริง มาเหอะแปดสิบขอร้อง ขอร้องแปดสิบเหอะ เดี๋ยวคลิปกูสั้นนะ เจ็ดนาที กับคนดูศูนย์คนหมับเข้าให้นอนหมดแล้วมั้งคนดูกูมาซะดึกเลยคนดูบอก ได้อีกสองทีอะไปเอาการันไม่ใช่การันตีดิ มาครบแล้วนะ ครบแล้วนะ ได้อีกแค่ร้อยเพชรนะ อุตะจะมาไม่มาไม่มาก็แล้วแต่นะ no สน no care I don't know มาเหอะภูทองครบสิบสี่อีกแล้วเย้ยภูทอง เกลือ อย่างนี้เกลือครบสิบสี่ภูทองทองทองเกลือ อย่างนี้เกลือร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลย บาร์กี้ครับสี่จักรพรรดิรุ่นใหม่ มาอูซบร้อยปอนด์ มาเกลือจัดอะเอ้ยมาแล้วอูตามาแล้วเวลแปดสิบแล้ว แม่งได้ตั๋วทองพอดีเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรเวลแปดสิบไอสัตว์เกลือไปปะวะ เย้ยมาอีกตัวไหม ได้ปั้นง่ายหน่อยอีกสองสามตัวมาไหม มาไหมครับข้ามคลิปไหมไม่ไม่คลิปดีกว่าไม่คลิปดีกว่าคลิปคลิปคลิปดีกว่าคลิป มาปรับมาตัวเดียวอย่าอุตะ มาเดี๋ยวอย่างน้อยก็ได้เวลแปดสิบตามที่หวัง ไม่ให้กูเวลแปดสิบจริงๆอืมดีเยี่ยม เวลแปดสิบสัตว์ ใช้เย่ไม่ได้ด้วยมั้งเนี่ยใช้หกใบอ่ะเพื่อน แม่งใช้หกใบได้ตัวดำอีกหนึ่งใบด้วยรับไปเลย มาเปิดดอนชิงเจากับคาเวนติสนะครับเอาดอนแล้วกันเพราะคาเวนติสผมดูเหมือน skill เก่านะ เออเหมือนจะเป็น skill เก่านะ มันคล้ายๆกับตัวเก่าอ่ะนะครับโอ้คาเวนดิสนะครับ แต่ว่าน่าจะมีพวก passive อะไรพวกนี้น่าจะดีกว่าเดิมนะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดนี่สัก อ่าร้อยเพชรแล้วกันอ่ะให้ร้อยเพชรแล้วกันตู้นี้นะครับ เผื่อดวงดีนะครับให้ร้อยเพชรแล้วกัน ร้อยเพชรขอมันหมานได้ป่ะโอ้โหครบสิบสี่ธงดำมาเลยสัตว์ หวานเจี๊ยบดิหวานกรุบดิ หวานกรุบปะล่ะ หวานกรุบปะล่ะ จะหวานกรุบไหมจะหวานกรุบไหมคาเวนิสแปดสิบปะ ไหนก็ไหนๆแล้วคาเวนิสมาแล้วก็นำทางมาแล้วนำนำหัวนำมาแล้วนำหัวนำหางมาแล้วคาเวนิสแปดสิบไปไม่มา ไม่มาเว้ยคาเวนิสกูจะพอดีวะ รู้สึกวันนี้ดวงกูเกลือนะ เก็บไว้เปิดตัวใหม่ดีวะอืมรีวิวไปตอนนี้คนดูก็น้อยแล้วนะคนอื่นช่องอื่นก็ทำไม่หมดแล้ว อีกสักอีกสักห้าสิบแล้วกันไหนๆก็พูดไปแล้วว่าร้อยเพชรอ่ะไปอีกสักห้าสิบแล้วกัน ไหนๆก็พูดไปแล้วว่าตู้นี้ร้อยเพชรอ่ะ อย่าไปท้อ อย่าไปท้อให้อย่าไปท้อกันจะอีโวพูดแดงเรียบร้อยแตกสีดาวแตกกระจายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวใหม่สเน็กแมนไหมสเน็กแมนมาไหมอู้ซาโบครับผมซาโบร่างไหนเนี่ย ซาโบร่างเดดโรซ่าครับผม ตัวนี้นะฮะเคยเป็นตัวดีอยู่นะครับตัวนี้เคยติด meta นะครับ ว่ามาตัวเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ อย่างนี้มาตัวเดียวแน่นอน ตัวเดียวแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ตัวเดียวแน่นอน กูดูทรงแล้วไอ้แบบพลัตนะไตเซ็งโป้งนั่นไงกูว่าแล้วตัวเดียว ซาโบสัตว์ เพื่อเชี่ยอะไรเนี่ยร้อยเพชร <sighs> ตู้นี้ก็ใช้ไม่ได้อีกกูต้องเปิดอีกสองรอบอีกใช่ป่าวะ ของที่มีแปด เอ้ยพออยู่นี่หว่า เชี่ยมีแปดใบเลยเหรอเปิดพออยู่นี่หว่า ได้ตัวอะไร skip ไปเลย อุตะโอ้โรบิน ท้อมากนะฉันท้อ และฉันท้อมากนะ แล้วไปดูอุตะแปดสิบกัน ฉันท้อมากนะบอกตรง อุตะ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 นี่ไงอุตะ อุตะเล่นกับตัวอะไรดีวะอุตะกับตัวอะไรดีวะเดทแล้วกัน ไม่เอาอะเล่นตัว อืมตัวใหม่เลยคาเวนดิสเลย คาเวนดิสอัพเวลไปเลยหกสิบ อัพหมดไม่สนลูกใคร no สน no care แต้มใครกูไม่สนกูใช้หมดอะ อัพหมดไม่สนลูกใคร น่ารักนะอุตะเอาจริงนะ น่ารักมากนะ ฟังเสียงดิ
ライブはまだまだ続く。なんてことするの、なんてことするの。
นี่ก็จะ มาโด มาเรามาเล่นกันหน่อย อุตะ ลงแรงดีกว่าไม่อยากลงอีเวนต์ว่ะแรงเล่นง่ายไม่อยากไม่ลงไม่ได้เลยถึงไม่ถึงอยากก็ลงไม่ได้ ใส่โมเดลกันต่อ เราไปใส่โมเดลกันต่อ มันเอาออกได้เหรอวะเหี้ยกูอายเขาว่ะคนดูศูนย์คนเลยทำคลิปไอ้สัส ไม่ได้ stream นานจัดแม่งไม่แจ้งเตือนนะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ กดแจ้งเตือนเอ้ยกดกระดิ่งใหม่ให้หน่อยนะเออช่วยๆกันหน่อยนะมันไม่แจ้งเตือนแล้วนะ ไม่ได้ทำคลิปนานจัดนะฮะเออช่วยกันหน่อยนะครับ รักกันก็ช่วยกันน้อยนะครับ ก็จะกลับมาเล่นบีดด้วยนะช่วงนี้แบบ พอมาดูบีดพันปีแล้วอินเลยนะครับพอดีผมดองไว้นะครับมาดูตอน นี้นะครับแต่มังงะก็อ่านๆไปบ้างแล้วแหละนะครับอืม ไม่ใช่อ่านอ่านบ้างแหละอ่านแล้วแหละนะมังงะนะครับแต่ยังไม่ยังอ่านไม่จบนะ แต่เมะแบบภาพโคตรสวยกูนึกว่าดู The Movie กูอยากดูต่อเลยถือได้ไม่มีสิบสองตอนนี้เนี่ยบีดนะครับ สงครามอ่ะอืมภาคสงครามเลือดพันปีอ่ะโคตรเสียดายเลย มากลับมาวันพีซกันต่อ ช่างบีดมันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเล่นบีดด้วยนะครับ น่าจะเล่นบีดเบฟเซานะผมว่านะเพราะว่าไอ้บีดชีวิตนิรันดร์แม่งหาหาเพชรมาเปิดยากนะครับเบฟเซายังหาง่ายอยู่นะครับแต่มีเนวแล้วแต่ผมขี้เกียจปั้นนะครับบีดเบฟเซา ลื่นอยู่วันนี้นะครับแต่เปิดตู้ไม่ลื่นเท่าไหร่ เด้งดาวบาเย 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 ขออภัยด้วยนะในคลิปใหม่นะครับเสียงเบานะขออภัยด้วย อ๋อยึดธงไม่ได้แม่งเข้ามาก่อนเด้งดาวบาเยโอ้โหโดน ขอดู skill หน่อยดิไม่เคยเล่นเลยกูต่อ เอาตายเลยเหรอความฝันชั่วนี้นิ รันความฝันชั่วนี้นิรัน เด้งดาวบาเยเอ้ยยึดดิยึดดิกูจะได้ยึดไหมเนี่ยชาติเนี้ยเออ skill สองเป็น skill ชาร์จหรือเปล่า เอ้ยมันยืนชาร์จธงด้วยทีมกูเป็นงานว่ะ ทีมกูเป็นงานว่ะขอลองหน่อยดิ skill สองมันชาร์จหรือเปล่า มันชาร์จหรือมันกดเลยอะรอรอรอมันขึ้นมา อ๋อกดกดเลยนะกดเลยนะกดเลยนะเอาเพิ่มเกาะให้ด้วยนะครับมีเพิ่มเกาะให้ผมด้วยนะ เด้งดาวบาเยเด้งดาวบาเยสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับเด้งดาวบาเย กูเด้งดาวบาเยอยู่เนี่ย เด้งดาวบาเยอดีมินิหอ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคอมเมนต์คุยกันได้นะครับถึงไม่ได้ stream นานแล้วนะครับแต่ก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับฝากกดกระดิ่งใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าไม่แจ้งเตือนแล้วนะ เด้งโอ้โห boost ตายห่าเลยติด boost ยี่นี่เล่นเป็นนะเนี่ยยืนยืนยืน boost ธงได้ไอ้ห้าธงชัวร์จังหวะนี้ฮึดไปที เก็บเหล้ามาเฮียปกติอ้าวเฮียนี่บ้านกูก็เดินหามันทำไมไม่เกิดสักทีวะแต่ในนี้มันขึ้นแล้วนะข้างบนอ่ะกูก็งงไม่ไม่ไม่เกิดสักทีวะเฮ้ยขอเด้งดาวแบบเยอะน้อยไม่ ชนะแล้วโอ้ชนะง่ายแท้ เอบีบีไอหยอซีมาห่อด่าหยา อุตส่าห์พูดอะไรกันไม่รู้ โอเค ตอนเกมที่สองดีกว่าครับทุกคน วิวสองแล้วน่าจะเลื่อนขั้นแล้ว ประสบความสำเร็จด้วยนะครับได้ฉายามาตึงๆนะ ว่าระบบใหม่ก็ดีเหมือนกันนะจริง โอ้เกมเดียวไม่เวลสองหรอ ว่าเกมเดียวแล้วจะเวลสองเลยเกรดด้วยใครกดไลค์กดเกรดเยี่ยม ชิงชงเดาเดาเบาดุงเด้งเยงยาวบ่าหยี มา ต่อกัน เดี๋ยวอีกสัก สองเกมละสองเกมพอละเดี๋ยวลงแล้วนะฮะไปประมูลโมเดลต่อแล้วนะครับ
みんな、やっと会えたね。歌だよ。
มา ลุยกันต่อฮะกลับมาอยู่ในเกมแล้วเด้งดาวบ่าเยกันอีกแล้วดาวบ่าเย เด้งดาวบ่าเด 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 เด้งไอ้ดับเบิลดับเบิลห่อสามพัน นี่ไม่ใช่สกิลชาร์จนะ นี่ไง สู่ความฝันนิรันดร์อันเวิ้งว้างอันไกลโพ้นสู่ความฝันนิรันดร์เด้งดาวบ่าเดตาย เจอกูเด้งเด้งดาวบ่าเด เจอกูเด้งดาวบ่าเดไปดิ มาดิมาเด้งดาวบ่าเดหน่อยเด้งดาวบาเดเราจะไม่ยึดธงนะโอ้ยโดนแข็ง เขงนะครับโดนเขงเขงแล้วมันเขงดาวบาเด ลุกขึ้นมาคูซัน ลุกขึ้นมามึงพลเรือเอกเหรอ เด้งดับเบิลเฮลตายไปดิเด้งดับเบิลเฮลนะครับ สู่ความฝันอันเป็นนิรันดร์ เฮียนี่ก็ดาบพิฆาตอสูร เอ็นมั่วสู่ความฝันอันเป็นนิรันดร์เด้งดาวบาเดอย่าเพิ่งยึดธงเพื่อนอย่าเพิ่งยึดธงอย่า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 ยึดธง ขอเด้งดาวบาเดมันมันหน่อยเดี๋ยวคลิปสั้นดาวบาเด เด้งดาวบาเด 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 เดสมิเฮลไม่โดนใครเลยพี่ซันเพิ่งเกิดเดี๋ยวมันแข็งเดี๋ยวมันเข็งเดี๋ยวมันเข็งเดี๋ยวมันเข็งใส่ผมเดี๋ยวมันเข็งเดี๋ยวมันเข็งมันจะเข็งใครมันจะเข็งใคร อย่าเพิ่งยึดเพื่อนอย่าเพิ่งยึดฆ่ามันมันไปก่อน ฆ่ามันไปก่อน เอดิสมิเฮลตายไปดิดิสบาเฮลเจอดิสบาเฮลกูเจอดิสบาเฮลกูดาวบาเด เด้งดาวบาเด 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 จะไปไหนจะไปไหนเซนโงคุจะไปไหน อ่าอดีตจอมทัพเรืออดีตจอมทัพเรือเด้งดาวบาเดโอ้แม่งหล่อแม่งแย่งกูข้าวกูยึดธงจบแม่งเลย เออ แย่งกูข้าวทำไมมาแดกเหล้าแล้วกูแดกเหล้าแล้วกูฮึดมาแดกเหล้าแล้วกูวิ่งเร็วปกติแดกเหล้าเราต้องวิ่งช้านะเซนะชีวิตจริงนะแต่อันนี้มันในเกมเดสมิเฮลตายไปดิ อายุโฮติเมเฮลตายไปดิ มีย่น cooldown ด้วยนะฮะย่น cooldown skill หนึ่งนะยังไม่ได้อ่านไม่ได้ทำอะไรเลยนะดาวบาเด เด้งดาวบาเด เด้งดาวเอ้ยกลับมาดิกลับมาเด้งดาวบาเดเอ้ยเอาลูฟี่ก่อนเอาลูฟี่ก่อนเด้งดาวบาเดเออ อยู่ไหนอยู่ไหนคิซารุมึงมาตามละมียังมาจับกูใช่ไหมในภาคกูเนี่ยมึงมาจับกูใช่ไหมอย่ายืดเออ จินเบมาเดจินเบ เด้งดิสไมเฮล ดอนมาเด้งดาวกราฟมึงเก่งนะก่อนมึงเก่งนะก่อนฮะหมัดโลกันพิภพโลเกมึงอะเก่งนะก่อนหมัดโลกันพิภพโลเกต่อยเกาะอ่ะมึงโดดมาช่วยโคบี้เหรอแล้วลูฟี่ล่ะแล้วลูฟี่เพื่อนรักกูล่ะแล้วลูฟี่เพื่อนสมัยเด็กกูล่ะฮะไม่ใช่ลูกรักเหรอไม่ใช่ลูกรักเหมือนโคบี้หรือไง ล้างแค้นให้ลูฟี่ฮะเราตามล้างแค้นให้ลูฟี่ที่ทำให้ลูฟี่ไม่ใช่ลูกรักแทงตูดไปดิ ดิสมิเฮล เสียงเพลงจงหลับไหลสู่อันเป็นนิรันดร์ อืม เอ็ม วี พี อีกแล้วมั้งเนี่ยโอเค ง่ายๆนะครับเวลหนึ่ง เอ็ม วี พี แล้ว โอเคนะครับนะถ้าใครชอบนะครับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอาจจะแหลกๆนิดหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีเครื่องนี้มันกากไม่เหมือนเครื่องเก่านะครับที่มันลื่นๆนะครับก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ลองดูกันอาจจะเป็นคลิปปั้นอุตาหรืออาจจะเป็นรีวิวตัวใหม่ๆที่เข้ามาให้เปิดกันนะครับแต่อาจจะแบบงบน้อยหน่อยเพราะว่าอยากเก็บไว้เปิด อี เอ็กซ์ ตัวใหม่นะครับเพราะมันได้ยอดวิวเยอะนะครับตอนนี้นะฮะ <laughs> นะครับก็ไม่ได้ทำนานก็ขอหน่อยละกันสำหรับ ยอดวิวนะครับยอดวิวนะครับนะสำหรับเด้งดาวบาเยอุตะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้นะมีขายที่อะไรกูแยกไม่มีตังค์ซื้อนะ โอ้ยนะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ขอจากตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมจนจบไปละจุ๊บ